道在山坡，高處未算高，命運在
เอออีกไม่กี่วันแล้วสินะ ที่พี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สามจะวางมือจากการดูแลสำนักใต้ล่าของเราแล้วสินะ
จริงด้วย แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี หากพี่ใหญ่ เจ๊สอง เจ๊สาม ก็เปรียบเสมือนมังกรไร้หัว ไม่มีทิศทาง สงสัยสำนักเราจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอีกแล้ว
พี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สามเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นำพาให้สำนักใต้ล่าของเราเจริญก้าวหน้ามาจนทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับของผู้คน
ฉันว่าเรื่องนี้พวกเราสมควรไปพบท่านพ่อบ้าน เพื่อให้ท่านพาไปขอคำชี้แนะ จากพี่ใหญ่เจ๊สองและเจ๊สาม แล้วพวกเราอาจจะได้เคล็ดลับในการดูแลสำนักใต้ล่าให้ยิ่งใหญ่เช่นเดิมสืบไป
วันนี้เราคงต้องไปตรวจดูแลความเรียบร้อย งานล้างมืองานทองคำของพี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สาม เราไม่เข้าใจพวกท่านใหญ่ต้องล้างมือในตอนนี้ด้วย แล้วเรื่องราวในสำนักจะมีผู้ใดมาดูแล เราไม่อาจไว้วางใจได้จริงๆ อ่ะ พวกเจ้ามีธุระอะไร
สวัสดีครับท่านพ่อบ้าน
หวัดดีหวัดดี พวกเจ้ามีเรื่องกลุ้มใจอะไรแน่ๆถึงพากันมาพบข้าตอนนี้ ว่ามา
คือพวกเราอยากให้ท่านพ่อบ้านพาพวกเราไปพบพี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สามสักหน่อย
พวกเจ้าอยากพบพี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สามด้วยเรื่องอันใด
พวกเราอยากจะไปล่ำลาท่าน และอยากจะขอคำชี้แนะจากพวกท่าน เพื่อนำมาปรับใช้ในการดูแลสำนักใต้ล่าของพวกเรา
อ่ะดีดีข้าก็กำลังจะไปพบท่านเช่นกันมา พวกเราไปพร้อมกันเลย
在我心中起伏。
วัดวารามงดงามเหลือที่ ขอกราบอธิษฐานขอให้ท่านโชคดี เมืองสิงห์บุรีมีมนต์ขลังฝังใจ โอ้เมืองสิงห์บุรี แดนคนดีถิ่นวีรชนของไทย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทั่วไป จะอยู่แห่งไหน ฝากใจไว้สิงห์บุรี
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ชัยยะนั่นนะหนูชัยชัยยะนั่นนะหนูชัยชัยยะนั่นนะหนูชัย
คารวะพี่ใหญ่ เจ๊สองเจ๊สาม วันนี้ข้าพาน้องๆเยี่ยมสำนักมาพบท่าน เพื่อขอคำชี้แนะในการทำงาน ขอพวกท่านได้โปรดช่วยชี้แนะแก่พวกเราด้วย
พี่ใหญ่ครับ ท่านมีเคล็ดวิชาในการบริหารสำนักใต้ล่า อย่างไร ให้ยิ่งใหญ่ครับ
เจ๊ซ่อง ถ้าพวกเราได้ฟังท้อแท้สมควรทำเช่นไรครับ
หากวันใดอ่อนแอ
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
เจ๊สามคะ ถ้าทำงานแล้วเจออุปสรรคต้องทำอย่างไรอะคะ
เปรียบชีวิตมันดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง เรื่องดี เรื่องเอาช่างมัน ต้องท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
พี่ใหญ่คะ ถ้าเราทำงานจนเกิดความเหนื่อยล้าล่ะคะ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเลี้ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป
พี่ใหญ่ครับ ถ้าเราขาดกำลังใจ เราต้องทำเช่นไรครับ
เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ความงามทิ่มแทงก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสพร้อมหรือเปล่า ศรัทธา ไม่มีทาง
พี่ใหญ่ครับ ถ้าเมื่อเกิดการแตกแยกในสำนัก ควรจะต้องทำเช่นไร
เรา เกิดมา ผูกพันรักกันดีกว่า เพราะว่าชีวาแสนสั้น เรา อย่าได้ สะเทือนหัวใจต่อกัน ทิ้งชีวิตอันสุขใจ อย่าแตกกันเลยรักไว้ชมเชยชีพนั้น จง ผูกพันรักกันด้วยใจ ขอจงเป็น เหมือนเช่นนกไพร ที่เหินบินคู่กันไป หัวใจคู่กัน
<laughs> พวกเราได้เคล็ดวิชาในการทำงานจากพี่ใหญ่เจ๊สองเจ๊สามกันพอแล้วนะ พวกเราคงต้องจดจำคำของพวกท่านเอาไว้ และพวกเจ้าต้องยึดถือและปฏิบัติตลอดไป พี่ใหญ่ เจ๊สองเจ๊สามพวกเราคงคิดถึงพวกท่านมากๆ
ยังมีใคร คิดถึงเธอ สิ่ง ฟ้า แสงไกล สิ่งไป คิดถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอ ให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ อยู่เสมอ
จำไว้พวกเราอนาคตของสำนักใต้ล่าจะยิ่งใหญ่ขึ้นได้เพราะพวกเรา พวกเราต้องมีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่พวกเราจะจับมือกันร่วมกันฟันฝ่าในยุทธภพเพื่อนำความรุ่งเรืองมาสู่สำนักใต้ล่าของเราสืบไปเอ้าพวกเราจับมือกัน
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไป ไม่นานหัวใจก็จะร้าง ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว ถ้าแม้
ได้
เรา
นั่งด้วยกันก็ได้นะ
ช่วยกันทุกอย่าง
พอได้
เพราะเดี๋ยวมีเลขาสั่งการ
ไกล
โอเค
ก็ไม่กลัว
เดี๋ยวพี่เอมา
แม้
อาจารย์นั่งไหน
บางทีทางนั้นจะมืดมัว
เดี๋ยวร้องเพลงด้วยกัน
อย่างน้อยมือเราจับกันไว้
นั่ง
จับมือไว้
โปเต้อะ
ไม่นักดนตรีร้องเพลง
แล้วไปด้วยกัน
อะไรนะคะ
ร้องเพลง
เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาด
ได้ลงค่ะพี่ ถามท่านก่อน
ร้องคู่ใช่ไหม
ไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
อยู่ไหนแล้วพี่เอ ไปไหนมา
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
อ๋อไม่หลงใช่ไหมคะนึกว่าหลง โอเคพี่เอมาจากที่ผมนะคะ ได้ค่ะ พี่เอ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ